สวัสดีค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับช่อง Mindset Investment นะคะ
วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 30 มีนาปี 25 ค่ะ เรามาอัปเดตทรงกราฟตลาดหุ้นไทยบนดัชนีเซ็ต100 กันต่อนะคะ เมื่อวานนี้เราจบกันอยู่ที่ EGCO เนาะทำ new low ค่ะ เรามาต่อกันที่ GPSC นะคะ ตัวนี้ก็ยังชะลออยู่เหมือนกัน 27 บาท 25 สตางค์ ยังไม่วิ่งค่ะ ยังหันหัวทิ่มลงมาเหมือนกัน ใกล้เคียงกันเลยกับเดือนกุมภาที่ผ่านมา ลุ้น worst case ก็อยู่โซนประมาณ 20-22 บาท แต่ถ้าผ่านไปได้เนี่ย เขาจะมาเจอแนวต้านโซนนี้ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมนะคะ 38-40 บาทค่ะ โซนวัดใจจะไปต่อได้หรือเปล่าในรอบนี้ แล้วก็ฮาน่าค่ะ โดนมา 50 สตางค์ยังไม่วิ่ง แต่ยังโดนเทต่อเนื่องเหมือนกัน บางๆนะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ในเดือนนี้ อยู่ที่ประมาณ 16 บาทต้นๆค่ะ ลุ้นหลุดไหมรอบนี้ เพราะว่าเดือนกุมภาเนี่ยปิดแดงเต็มแท่งเลย แล้วก็ย้อนมาก็คือในช่วงนี้ปี 2011 แนวรับโซนนี้เลยนะ 15 บาท 20 ค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ ย้อนมาในช่วง worst case วิกฤตปี 2008 8 บาทต้นๆ โซนนี้ก็ไม่แน่เหมือนกันในรอบนี้นะคะ แต่ถ้าผ่านไปได้มาทรงเนี้ยก็คือทรงปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมาเจอแนวต้านโซนนี้ค่ะ 28 บาทด่านหิน วัดใจ เห็นไหมคะ แนวต้านปี 2006 มาจนถึงปี 2008 เนี่ย พยายามจะวิ่งแล้วแต่ไปต่อไม่ได้ แนวต้านด่านหินของเรานะคะ ก็วัดใจค่ะ จะไปต่อได้หรือเปล่าในรอบนี้สำหรับฮาน่าเนาะ ส่วน Home Pro วันนี้บวกสวนค่ะ 8 บาท 35 สตางค์หลังจากที่โอ้โห เดือนนี้แหย่ขาแหลมๆมาเหมือนกันค่ะ 7 บาท 50 ก็คือหลุดในช่วงปีที่แล้วมาเดือนสิงหาเนี่ย7บาท 65 เดือนนี้หนักกว่านะคะ7บาท 50 รอลุ้นหลุดมาเมื่อไหร่เขาแหย่ขาบอกเราเป็นในๆแล้วนะ ถ้าฉันไปต่อไม่ไหวเนี่ยก็คือนี่แหละค่ะ ขยับมาแต่อยู่ที่5บาท 80 ถึง 6 บาทต้นๆ โซนนี้นะคะ เราให้เป็น worst case ของ Home Pro แต่ถ้าไปต่อนะคะ เขาจะต้องยกไฮขึ้นมาแตะโซนนี้ให้ได้ก่อน โซนประมาณ 10 บาท แล้วก็ 12 บาท โซนนี้ด่านหินวัดใจ 13 บาทค่ะ จะไปต่อได้อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าสำหรับ Home Pro เนาะ IRPC ปล่อยไปก่อนแล้วกันนะคะ ยังโดนเทลงมาเรื่อยๆ JMT กับ JMart ก็ค่อยๆลงมาเหมือนกันค่ะ ส่วน KBank 164 บาทค่ะ ในวันศุกร์ที่ผ่านมา ถือว่าวิ่งเขียวขึ้นมาแล้วนะ แต่แนวต้านโซนนี้อยู่ค่ะ Next Station แนวต้านที่เราให้กันเอาไว้ 172 175 จะวิ่งมาปิดจ็อบ แล้วไปต่อได้ไหม ถ้าผ่านไปได้เนี่ยมีโอกาสวิ่งสวย มาแตะแนวต้านโซนนี้ก่อน 190 ถึง 200 ต้นๆ Best Case ท้ายรอบของเขาอยู่ที่ประมาณ 220-230 บาทโซนนี้ อดีตก็บอกอยู่แล้ววิ่งมาโดนเท วิ่งมาโดนเท วิ่งมาโดนเทนะคะ ฉะนั้นเนี่ยแหละค่ะสำหรับสายเก็งกำไรรู้อะไรไม่เท่ารู้งี้เนาะ แต่ถ้าแตะโซนนี้แล้วไปต่อไม่ไหว อดีตก็บอกเราเหมือนกัน นี่แหละค่ะ ชูแขนแหลมๆมา ฉันก็จะมาพักเหนื่อยอยู่โซนนี้ก่อน 130 บาท ต้นๆ โซนลำไยของเราหลุดมาเมื่อไหร่ 118 120 ตั้งต้นใหม่ 100 ต้นๆโซนนี้ ซึ่งใจเราก็ยินดีนะสำหรับหุ้นใหญ่ๆในช่วงนี้ถ้าจะลงมาย่อลึกๆเนาะส่วน KCE ค่ะ ราคาก็โดนเทมาเหมือนกัน 16 บาท 80 สตางค์ไม่น้อยหน้าเดลต้ากับฮาน่าค่ะ ลงมาน็อกรอบอีกแล้วใกล้จะลงมาในช่วงวิกฤตโควิดแล้วค่ะ 11 บาท 90 นะคะ เขาทำโลเอาไว้อยู่โซนนี้ เดือนกุมภากับเดือนมีนาเนี่ยลงมาแล้ว 16 บาท 80 ค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ก็เนี่ยแหละค่ะ 11-12 บาทนะคะ แล้วก็ถ้ายังไม่หนำใจเรายังมีแกลบให้ลงต่อในช่วงปี 2011 อยู่ที่ประมาณ 3-4 บาทก็อาจจะเป็นได้ ลงมาตั้งต้นใหม่นะคะสำหรับหุ้นในกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ แต่ถ้าเป็นแบบนี้แล้วไปต่อ Next Station แนวต้านถัดมาวัดใจเหมือนกัน 25-26 โซนนี้ขยับมานิดหน่อยก็คือแนวรับเดิมนะคะ 38-40 บาทต้นๆค่ะ แล้วก็ส่วน KKP ค่ะ ยังเกาะอยู่ 56 บาท 75 สตางค์ยังไม่วิ่งแล้วก็ยังไม่หลุดลงมานะคะ หลังจากเมื่อปีที่แล้วเนี่ยกลางปีเลย ลงมาแตะ 37-38 บาท 2 เดือน แล้วก็ยกไฮขึ้นมาแล้ว อยู่ที่ 54-55 บาทปลายปี แล้วก็ปีนี้นะคะ เดือนกุมภากับเดือนมีนาเนี่ยขยับไฮขึ้นมาแตะอยู่ที่ 58 บาทค่ะ Next Station แนวต้านถัดมาของเราก็คือ 62 บาท โซนนี้ Base Case อยู่ที่ประมาณ 70-72 บาทนะคะ ให้เป็นท้ายรอบต้องระวังให้ดี อดีตเคยบอกเราไว้แบบไหนนะคะสำหรับสายเก็งกำไรเนาะ รอลุ้นเหมือนกันค่ะ จะผ่านด่านนี้ขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าชนไปต่อไม่ไหวลงมาพักเหนื่อยโซนนี้เนาะ 48-50 บาท หลุดมาเมื่อไหร่ ขยับมาตั้งต้นโซนนี้ก่อน 44-45 บาทนะคะสำหรับ KKP แล้วก็ส่วน KTB ค่ะ ยังเกาะอยู่โซนกรอบบนเหมือนกันนะคะ ปิดแดงเต็มแท่งเลยค่ะ เดือนมีนา 24 บาท 50 สตางค์ Next Station ก็ยังให้ท้ายรอบที่เดิม 27-28 บาท โซนนี้จับตาดูอยู่นะคะสำหรับหุ้นแบงก์จะไปต่อได้ไหม ส่วน KTC ค่ะ โดนมา 45 บาท 75 สตางค์ โอ้โห เมื่อวันศุกร์นี้ปิดแดงลงมาแตะถึงแนวรับสำคัญของเราอีกครั้งหนึ่งแล้ว หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาที่เดิมค่ะ 40-42 บาท แล้วก็ตั้งต้นใหม่เหมือนกัน 37-38 บาท ส่งคล้ายๆกับ KKP เลยนะคะ แต่ถ้าไปต่อเนี่ย มาเจอด่านนี้แหละ 52-54 บาทเนี่ย วัดใจจะวิ่งต่อมาถึงโซนประมาณ 60 บาทได้ไหม แล้วก็ base case ท้ายรอบอยู่ที่ประมาณ 65-66 บาทค่ะสำหรับ KTC หุ้นในกลุ่ม Financial เนาะ LH ค่ะ หุ้นในกลุ่มอสังหาก็ยังชะลออยู่นะคะ รอลุ้นพรุ่งนี้ตลาดเปิดมาจะเป็นแบบไหน แล้วก็มิ้นยังโดนเทเหมือนเดิมค่ะ 26 บาท 50 สตางค์ ภาพรวมก็ยังไม่ยกไฮขึ้นไปได้ แต่เดือนนี้พอจะยกโลขึ้นมาได้นิดหน่อย Next Station แนวต้านก็คือต้องผ่านด่านนี้แหละ 28-30 บาท ขึ้นมาแตะโซน 33 บาท ด่านหินวัดใจจะไปต่อได้หรือเปล่า แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว ลงมาที่เดิมโซนนี้ค่ะ 22-23 บาท หลุดมาเมื่อไหร่ตั้งต้นใหม่ วิกฤตโควิดเช่นเดียวกัน 16-17 บาทโซนนี้นะคะสำหรับมิ้นแล้วก็ส่วน OR บวกสวนมาเหมือนกันค่ะ 11 บาท 90 สตางค์นะคะ มาแตะแนวต้านที่ 12 บาทในระยะสั้นของเราแล้ว แต่ว่าวัดใจเหมือนกันจะไปต่อได้หรือเปล่ารอบนี้ เดือนมีนาเนี่ยทำไฮได้แค่นี้เองนะคะ 12 บาท 20 แล้วก็ยังไม่ยกไฮขึ้นมาแตะโซน 14-15 บาทโซนนี้ได้เลยนะคะ ถ้าผ่านด่านนี้ไปได้ ด่านวัดใจก็คือ 18 บาทโซนนี้อีกครั้งหนึ่งลุ้นวิ่งต่อค่ะ แต่ถ้าไปต่อไม่ไหวที่เดิมค่ะ ราคา book อยู่ที่ประมาณ 8 บาทต้นๆนะคะสำหรับ OR เนาะแล้วก็ส่วน OSP ค่ะ 14 บาท 60 สตางค์ก็ยังโดนเทเหมือนกันค่ะ ในเดือนกุมภากับเดือนมีนา ยังบางๆอยู่นะคะ เรารอลุ้นอยู่ว่าจะลงมาแตะแนวรับ worst case 8-10 บาทที่เราตั้งกันเอาไว้หรือเปล่า แต่ถ้าชะลอแค่นี้ไปต่อ เขาจะมาเจอแนวต้านโซนนี้ 18-20 บาทค่ะ โซนวัดใจอีกครั้งหนึ่ง 24-25 บาท เช่นเดียวกัน ที่เป็นในช่วงแนวรับเข้ามาแรกๆในปี 2018 นะคะสำหรับ OSP เนาะรอลุ้นงบไตรมาสที่ 1 ด้วยจะปิดจ็อบแล้วนะคะ แล้วก็ส่วนปตท.ยังเกาะอยู่โซนแนวต้าน 32 บาทค่ะสผ.โดนมา 2 บาท 50 สตางค์นะคะ ยังเกาะอยู่เหมือนกันใจเรารอลุ้นเหมือนกันว่ารอบนี้เขายังมาไม่ถึงโซนนี้เลย แนวรับสำคัญของเราแนวรับเดิม เราให้เป็นแนวต้านรอบนี้นะ ยังมาไม่ถึงค่ะ วันศุกร์ก็ปิดไป 117 บาท ถ้าหลุดโซนนี้มาเขาแยกขามาแล้วนะ เดือนมีนาเนี่ย หลุดโซนนี้มาก็เนี่ยแหละค่ะ 90 บาท แล้วก็ worst case 70 โซนนี้นะคะสำหรับสผ.ในรอบนี้เนาะ แล้วก็ส่วน GC ก็ยังโดนมาอีกค่ะ 17 บาท 60 สตางค์ยังไม่มีวี่แวววิ่งต่อเลยนะคะสำหรับ GC ค่ะหุ้นในกลุ่มนี้โดนเทลงมาเรื่อยๆ วิกฤตโควิดว่าหนักแล้ว 21 บาท 40 ปี 2023 ปี 2024 ปี 2025 หนักกว่าค่ะ 14 บาท 60 สตางค์แล้วนะคะ worst case เราก็ที่เดิมเนาะ 8-10 บาทต้นๆ โซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม ให้เป็นแนวรับ แล้วก็แนวต้านสำคัญก็คือโซนนี้แหละค่ะ ด่านวัดใจในช่วงวิกฤตโควิด 20 บาทนิดๆเนี่ยจะวิ่งต่อได้หรือเปล่าสำหรับ GC ในรอบนี้ QH ค่ะ หุ้นในกลุ่มอสังหาอีกตัวเช่นเดียวกัน 1 บาท 50 สตางค์หันหัวทิ่มลงมาเรื่อยๆเลยเนาะนี่แหละค่ะ โอ้โห ใกล้มาแล้วนะคะ ในช่วงนี้1บาท 22 สตางค์หลุดในช่วงวิกฤตโควิดก็หลุดมาแล้ว ทีนี้ก็ถ้าหลุดโซน1บาท 20 มาตั้งต้นใหม่เหมือนกันเนาะปี 2008 ที่เราให้ worst case 60-70 สตางค์นะสำหรับ QH ส่วนหุ้นราชค่ะ 25 บาท 75 สตางค์เดือนมีนาก็แยกขามาเหมือนกันค่ะ 25 บาท 25 สตางค์ใกล้เคียงกับในเดือนมิถุนาปีที่แล้วเลย นี่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ เท่ากันเลยนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้ก่อนแนวรับ 18-20 บาท แล้วก็ worst case ในช่วงนี้ 14-15 บาทนะคะ เราให้สำหรับหุ้นราชแนวรับสำคัญ แต่ถ้าชะลอมาแค่นี้ไปต่อ ที่เดิมก็บอกอยู่แล้วนะคะอยู่ที่ประมาณ 34 บาทแนวต้านโซนนี้วัดใจจะไปต่อได้หรือเปล่า รอลุ้นงบด้วยเหมือนกันค่ะ RCL ก็โดนมาเหมือนกันนะคะ อยู่ที่ 23 บาท 30 สตางค์หุ้นใน sector นี้ก็ยังชะลอค่ะ ยังไม่วิ่งแต่ยังไม่หลุดทำ new low นะ แต่ถ้าหลุด 20 บาทโซนนี้ลงมาเขาก็นี่แหละค่ะ อยู่ที่ประมาณ 16 บาทต้นๆ แต่ถ้าไปต่อมาเจอแนวต้านโซนนี้ 28 บาท ขยับมานิดหน่อยก็คือ 32-33 บาทโซนนี้ โซนวัดใจเหมือนกันจะไปต่อได้หรือเปล่า สวัสด์ก็โดนมาเหมือนกันค่ะ หุ้นในกลุ่ม Financial ปิดแดงเต็มแท่งเลยนะคะ เดือนมีนา ซึ่งเดือนกุมภาเนี่ยก็แหย่ขามาแล้ว 32 เดือนมีนานี่หนักกว่านะคะ ลงมาแตะถึง 27 บาท 50ย้อนมาในช่วงปีที่แล้ว เดือนสิงหาใกล้เคียงกันเลยค่ะ แนวรับสำคัญนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้เลย 18 ถึง 20 บาทในช่วงปี 2014 ค่ะ ส่วน SCB ค่ะ ถึงแม้ว่าจะโดนเทแต่ก็ยังเกาะอยู่โซนนี้อยู่นะคะ ยังไม่วิ่งค่ะ จับตาดูอยู่ว่าหลัง XD ขึ้นจะเป็นเช่นไร แล้วก็ SCC XD จะขึ้นวันที่ 2 นี้ราคาโดนเทก่อนค่ะ 4 บาท 50 สตางค์ 153 บาท 50 ค่ะ ไปต่อไม่ได้นะคะ เดือนนี้รอลุ้นค่ะ จะหลุดไหม 120 บาทต้นๆ มาแตะโซนประมาณนี้ก่อน โซน 100 ต้นๆ แล้วก็ worst case ในปี 2008 ก็ไม่ไกลเกินเอื้อม เหลือนิดเดียวเองนะคะ 80 บาทต้นๆ ค่ะสำหรับปูนใหญ่ในรอบนี้เนาะ แสนสิริค่ะ ราคาก็โดนเทลงมาเรื่อยๆเหมือนกันนะคะ1บาท56 สตางค์ค่ะ นี่แหละเราจับตาดูอยู่นะคะ ใช่ว่าหุ้นจะวิ่งแล้วไปได้เสมอไป พอเขาแตะโซนแนวต้านอ่ะเขาก็มักจะโดนเทลงมา บวกกับในช่วงนี้มีข่าวสกัดดาวรุ่งลงมาด้วยนะคะ ปิดแดงเต็มแท่งเหมือนกันค่ะ หลุด1บาท50 มาเมื่อไหร่ ที่เคยเป็นแนวต้านเดิมนี่เห็นไหมแนวรับเดิมด้วยนะคะ หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้ก่อน1บาท20 แล้วก็ตั้งต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง90 สตางค์โซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะ แต่ถ้าไปต่อก็ต้องมีข่าวดีเข้าด้วยแหละนะ ผลประกอบการต้องดีด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่ไตรมาสที่ 1 ค่ะ ไตรมาสที่ 2 ตลอดทั้งปีด้วยเนาะ1บาท80 สตางค์เพื่อมาแตะแนวต้านโซนประมาณ 2 บาทอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับแสนสิริเนาะ แล้วก็ส่วนศุภาลัยค่ะ ยังเกาะอยู่ 17 บาทนะคะ รอลุ้นเหมือนกันค่ะ หุ้นในกลุ่มอสังหา ถ้าหลุดก็จะแหย่ขามาแตะโซนนี้นี่โซนประมาณ 14 บาท 80 ถึง 15 บาท หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาเหมือนกันค่ะ ในช่วงปี 2020 12-13 บาทโซนนี้ worst case เราขยับมาแตะโซนปี 2011 นะ 8 ถึง 10 บาทต้นๆนะคะสำหรับศุภาลัยจะเป็นเช่นไรเนาะแล้วก็ STGT ค่ะ โดนเทนิดหน่อยนะ ยังไม่หลุด 7 บาทลงมาเท่าไหร่ ติดล้อก็โดนเทลงมาเรื่อยๆค่ะ หุ้นในกลุ่มนี้แล้วก็ IPO เหมือนกัน ปิดแดงเต็มแท่งแต่ยังไม่หลุดทำนิวโลค่ะ ไม่แน่นะคะ รอบนี้หลุดมาเมื่อไหร่ที่เดิมค่ะแนวรับ 12 บาท 50 worst case ขยับมาแตะโซนประมาณ 7-8 บาท ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมนะ ถ้าเขาจะลงมาทำนิวโล ส่วน Tisco ค่ะ ยังชะลออยู่ 100 ต้นๆ หลังจากที่วิ่งขึ้นมาได้เนี่ยพฤติกรรมราคาเขาวิ่งมาแตะโซนนี้มักจะชะลอแล้วก็ย่อ วิ่งมาอีกชะลอแล้วก็ย่อ สังเกตดูพฤติกรรมราคานะคะ รอรอบหน้าค่ะ อยากวิ่งเท่าไหร่วิ่งไปก่อนแล้วกันเนาะ แล้วก็ TLI ค่ะ หุ้นในกลุ่มประกัน แตะแนวต้านเล็กๆ 12 บาทของเรา วันนี้ก็โดนเทเหมือนกันค่ะ Next Station ถ้าผ่านไปได้ก็คือ 13 บาทโซนนี้ ด่านหินวัดใจจะไปต่อได้ไหม TOP ก็ยังไม่วิ่งค่ะ 25 บาทในวันศุกร์ที่ผ่านมา 2 เดือนนะคะ เดือนกุมภากับเดือนมีนาเนี่ย แท่งแดงกับแท่งเขียว ยังทำโลอยู่ที่ 22 บาทต้นๆ ยังไม่หลุดค่ะ หลุดมาเมื่อไหร่ก็เนี่ยแหละ ใกล้เคียงกันเลยในปี 2008 ค่ะ 17-18 บาทโซนนี้ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมเหมือนกันสำหรับ TOP เนาะ แล้วก็ส่วน True ค่ะ บวกส่วนนิดหน่อย 12 บาทนะคะ ยังไม่วิ่ง แต่ก็ยังไม่หลุดลงมาเนาะสำหรับ TTB ค่ะ หุ้นในกลุ่มแบงก์อีกตัวเช่นเดียวกัน ถึงแม้ว่าตลาดจะทำ new low แต่ฉันยก high ขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ วิ่งมาแตะแนวต้านที่ 2 บาทอีกครั้งหนึ่งได้แล้วค่ะ สังเกตดู 3 เดือนติดแล้วนะ มกรากุมภามีนา แตะอยู่โซนแนวต้าน 2 บาทค่ะ แนวต้านสำคัญ best case ถ้าฉันผ่านไปได้เนี่ยก็คือเนี่ยแหละ2บาท50 ขยับมาท้ายรอบอยู่ที่ประมาณ2บาท80 ถึง 3 บาทต้นๆนะคะสำหรับ TTB ในรอบนี้จะวิ่งต่อได้ไหม จะยกไฮขึ้นไปได้หรือเปล่า แต่ถ้าไปต่อไม่ไหว พักเหนื่อยค่ะ อยู่ที่ประมาณ1บาท80 หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้1บาท50 สตางค์นะคะ แต่อย่าให้หลุดนะ ถ้าหลุดนี่ตั้งต้นใหม่ในช่วงนี้เลยนะ 1 บาทต้นๆ ก็อาจจะเป็นได้เช่นเดียวกันนะคะ ส่วน TU ค่ะ โดนเทมาเหมือนกัน 11บาท20 แต่ยังไม่ทำนิวโล ภาพรวมของเขาก็ยังหัวทิ่มลงมาตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่แล้วนะ ไตรมาสที่ 4 เนี่ย ไม่มีวี่แววจะวิ่งต่อได้เลยค่ะ เดือนกุมภาก็ 10บาท70 เดือนมีนาก็ 11 บาทนิดๆ ยังไม่หลุดลงมาค่ะ หลุด 10 บาทมาเมื่อไหร่เนี่ย โซนเนี้ยรอลุ้นเหมือนกัน5บาท80 ถึง 6 บาทต้นๆ ก็ไม่แน่นะคะในรอบนี้เนาะ ส่วน WHA ค่ะ ยังชะลออยู่เหมือนกัน3บาท46 สตางค์หลังจากที่กระโดดร่มลงมา ตอนวิ่งก็วิ่งแรง ตอนลงถึงเวลาลงนี้ฉันแบบกระชากลงมาเลยนะคะ เพียงไม่กี่เดือนเท่านั้นเอง ลงมาแตะอยู่ที่3บาท28 สตางค์ค่ะ Next Station หลุดมาเมื่อไหร่ขยับมาแตะโซนนี้2บาท80 ถึง 3 บาทต้นๆ Worst case ในช่วงวิกฤตโควิดเช่นเดียวกัน 2 บาทนิดๆนะคะสำหรับ WHA ในรอบนี้ ตอนนี้ยังชะลออยู่โซนแนวต้านเดิมสังเกตดูสิ นี่ไปต่อไม่ไหวขยับลงมานิดหน่อยโซนนี้แหละ แต่ถ้าไปต่อเนี่ยขยับมาแตะแนวต้านโซนนี้ก่อน 4 บาทนะคะ แล้วก็แนวรับสำคัญเดิมของเรา เราให้เป็นแนวต้านด่านหิน 4บาท50 สตางค์ถ้าจะไปต่อในรอบนี้เนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วันจันทร์ค่ะ เรามารอลุ้นตลาดหุ้นไทยเรา แล้วก็เอาใจช่วยนะว่าจะเปิดเขียวขึ้นมาได้หรือเปล่า จะหลุดทำนิวโลหรือเปล่าในวันพรุ่งนี้เนาะ
และสำหรับวันนี้ฝากทุกคนช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เหมียวในการทำคลิป EP ต่อๆไปด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ